Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมนะคะ อยู่ใน recap เพลง Stay with me <laughs> อยู่กับฉันก่อนนะคะของ saran feat THAOWANZ นะคะรอบที่แล้วเราทำอะไรนะ เธอทำให้ฉันกลายเป็นเด็กใช่ไหมอ่าเป็นเพลงแบบว่าสนุกสนุกเฮฮาแบบว่า feel มีความรักอะไรอย่างเงี้ยเธอทำให้ฉัน first love เป็น สิบสี่ อีกครั้ง แต่อันนี้ก็คือมาเป็นอยู่กับฉันก่อนก็คืออกหักนะคะอุ้ยช่วงนี้ทำเพลง feel อกหักเยอะจังเริ่มเลย อันนี้ไปถ่ายที่อุทยานหรอหรือที่ไหน คือมันเป็น feel อุทยานจริงๆนะ มันมีการขับปั่นจักรยานมีแบบว่าป้อมยามเบาๆป้อมยามเล็กๆ แล้วก็เป็นทางที่เหมือนคล้ายๆอุทยานจริงๆ ภาพสวยค่ะ ผู้หญิงนางเอก เอ็ม วี แล้วก็พระเอกพระเอกคือน่ารักมากพระเอก เอ็ม วี น่ารักมาก feel <laughs> เป็นพระเอกละปกติชมนางเอกอันนี้ขอชมพระเอกด้วยแต่นางเอกก็น่ารักแต่ขอชมพระเอกด้วยนะคะ ชอบการแต่งตัวทั้งคู่ทั้ง saran แล้วก็THAOWANZ นะคะ การแต่งตัวของพระเอกนางเอก เอ็ม วี เป็นเหมือนแบบนักเรียนนอกอีกเหมือนกันไหมแล้วมีความปิกนิกปิกนิกปิกใจผมชอบเด้อมันไม่ได้มี feel แบบนี้มันไม่เคยมี moment แบบนั้นนะที่จะไปปิกนิกปิกใจกันอะคือเราก็จะไปแบบดูนงดูหนังกันเฉยๆอย่างเงี้ยเออแต่ปิกนิกคือไม่มีพอไปปิกนิกเดี๋ยวพ่อแม่จับได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสวนสาธารณะแถวบ้านก็คือเดี๋ยวพ่อแม่จับได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เคยไปนะคะแล้วมันไม่ใช่ปิกนิกอะเอาจริงถ้าเป็นคนไทยก็ไปนั่งคุยกันที่สวนสาธารณะใช่ปะก็ไม่ได้เป็น feel ปิกนิกอะแล้วก็เป็นนางเอกอะเหมือนกับแบบก็คือเลิกกันถูกไหมแล้วก็เมล็ดพันธุ์ตรงนั้นนะเอามาแบบว่าปลูกปลูกเป็นดอกดอกกุหลาบขาวปะเออไปปลูกไว้เพื่อว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมานะ กลับมาถ้าเรายังคบกันอยู่ก็คือกลับมาเนี่ยมาดูกันนะว่าความเจริญเติบโตแต่สุดท้ายก็คือผู้ชายกับผู้หญิงก็คือเลิกกันแต่ผู้หญิงเนี่ยก็กลับมาเห็นตรงนี้ที่เราปลูกเมล็ดพันธุ์กุหลาบขาวไว้นะคะมันโตแต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้มาอยู่ด้วยเธอไม่ได้มาดูด้วยแล้วนะคะ เอานะความรักมันก็คือการเปลี่ยนแปลงและวนลูปต่อไป จนกว่าที่เราจะเจอคนที่ใช่นะคะ ช่วงนี้ทำเพลงอกหักบ่อยจริงนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูเนื้อเพลงกันเลยซึ่งเนื้อเพลงอ่ะน้องไม่ได้ให้แต่ว่ามีน้องมาแกะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย เพลงของ saran ออกมาแต่ละเพลงก็คือคุณภาพทั้งนั้นอะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วจริงๆ แต่ละเพลงที่เขาออกมา มีคนขอเยอะเหมือนกันเพลงนี้นะคะ ก็บุมเล่นมีโคอ่ะแล้วมีน้องน้องชั่นใช่ไหมน้องโลชั่นนะบอกว่าเฮ้ยพี่บุมพี่วองผมดู react อยู่นะอย่างเงี้ยพี่บุมเข้าไปพอดีไงผมขอเพลง saran หน่อยอย่างงี้นะมาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะ ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อนขอโทษเธอในบางทีเป็นคนใจร้อนอารมณ์แหละบุมว่าวัยรุ่นด้วยเหรอมั้งหรือว่ามันเป็นเพราะนิสัยคนด้วยแหละบางทีก็คือยังมีความอารมณ์ร้อนอยู่ในตัวพูดอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยก็หงุดหงิดแล้ว แต่ก็คิดว่าเธอไม่ไปไหนหรอกแต่สุดท้ายเธอก็ไป อันนี้คือเหมือนมองในมุมของผู้หญิงไหมถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พอเมื่อคืนไม่พอให้เธอจากไปนั่นแหละเธอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ what I want คือฉันต้องการฉันต้องการทำยังไงดีให้ฉันนั้นไม่ร้องทำยังไงอะให้ไม่ร้องไห้ให้น้ำตาไม่ตกอะมันยากนะทำให้น้ำตาไม่ตกมันไม่ใช่ง่ายๆเด้อไม่มีวิธีฉันเลย get high ทุกวินาทีโอ้โหก็คือพอไม่มีวิธีไหนที่จะทำให้ไม่ร้องไม่มีวิธีไหนก็ใช้วิธีนี้แหละ get high เลยเมาไปเลย ให้มันลืมความเจ็บปวด แต่มันก็ลืมได้แค่ชั่วขณะแหละชั่วขณะจิตตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็กลับกลายมาเป็นเศร้าเหมือนเดิม มันต้องการเวลาคนที่อยู่รอบข้างคือเพื่อนอยู่กับเพื่อนให้มากๆแล้วมันจะดีขึ้นมันไม่ลืมหรอกไม่มีทางหายหรอกแต่มันจะจางลงตอนถาวันนะ ได้โปรดเธออย่าเพิ่งไปได้ไหมอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ เพราะนะถามว่าร้องเพลงเพราะให้มีแค่เพียงเราเพื่อเลี่ยงความเหงาให้มันหายไปคือเราอยากให้ความเหงามันหายไปอ่ะขอได้ไหมหยุดเวลาตรงเนี้ยทำได้ไหมอ่ะขอได้ไหมเพราะว่าฉันทำใจไม่ได้จริงๆแต่ฉันก็รู้ก็มันไม่มีทางที่จะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนคืนกลับมาอีกครั้งมันเป็นเรื่องที่ฝันอย่างเดียวอ่ะมันไม่สามารถเป็นจริงได้เนาะเพราะว่าเธอก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเธอจะไปอ่ะใน เอ็ม วี ที่เธออาจจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ผู้ชายอาจจะไปเรียนต่างประเทศแล้วคือมันคบกันไม่ได้แล้วอ่ะเนาะก็เลยต้องแยกทางกันไปเพราะมันอยู่ต่างคนต่างอยู่คนละประเทศกันแล้วระยะทางพิสูจน์รักแท้นี่มันเรื่องจริงนะกับหลายๆคนนี่คือเป็นอยู่แล้วแหละกับบูมก็เคยเป็นระยะทางพิสูจน์รักแท้ซึ่งมันก็ไปไม่รอดเพราะบูมนี่แหละไม่ดี ไปไปไปเรื่องใหม่เรื่องใหม่แค่อยากให้เธอได้รู้เอาไว้อ่าว่ามันแบบก็ยังรักอยู่อะเนาะต่อไปนะคะท่อน saran นะเรามีเรื่องต้องสะสางทำไมเธอมองฉันเป็นสสารเรามีเรื่องต้องคุยกันนะทำไมเธอมองฉันเป็นแค่ฝุ่นเป็นแค่ฝุ่นละอองที่ไม่มีตัวตนเป็นแค่สสารที่ไม่มีชีวิตฉันไม่อยากให้เราสองคนนั้นมีเรื่องบาดหมางไม่อยากให้มีเรื่องต้องทะเลาะกันอะอยากให้จบกันด้วยดีอะเธอชอบใช้คำพูดถักถางอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะกันแนกันแหนอะหนูนะเธออย่างงู้นอย่างนี้นะความแบบความผู้หญิงค่ะและน้ำท่อมหม้อนี้ฉันว่าแม่งขาดหวานน้ำท่อมมันหวานเหรออันนี้บูมไม่เคยลองกินนะมันขมไม่ใช่เหรอแต่ว่าหม้อนี้มันขาดหวานคือไม่ได้หม้อนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลลงไปพอเธอหายไปฉันก็เลยซมจนค่ำก็เพราะว่าพอเธอหายไปเนี่ยหม้อนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเมื่อก่อนคืออะไรนิดนึงมันก็จะหวานไปหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้พอเธอหายไปทุกอย่างมันขมไปหมดเลยอะน้ำท่อมก็ขมหม้อนี้ก็เลยขาดหวานอะขอโทษทีคนดีเธออย่ามายุ่งกับคนคลั่งคือเธอเป็นคนดีอะแต่ฉันเป็นคนคลั่งอะอย่ามายุ่งกับฉันเลยแบบว่ากันเอาให้ออกห่างก็คือน้อยใจให้ห่างๆเธอรู้สึกอะไรรบกวนเธอพูดตรงๆมั่งเหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรตรงๆเขาแค่เก็บไว้ในใจไม่อยากพูดอะไรออกมาใช่ไหมก็เลยไม่รู้ว่าที่จากฉันไปเพราะอะไรอยากให้เธอมั่นใจให้เธอมองปากฉันเรียกชื่อเธอไปก็รู้ว่าเธอไม่อยากหันโอ้อยากให้มั่นใจแล้วมองที่ปากฉันว่าแม่มทำจริงๆแต่สำหรับพี่ก็คืออย่างที่บอกคำพูดเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าไม่ได้สามารถมั่นใจได้การกระทำมากกว่าที่สามารถมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะเราก็ต้องทำให้ได้เนาะพอเรียกชื่อเธอไปเธอก็ไม่อยากหันมาคือไม่อยากสบตาไม่อยากทำอะไรแล้วอะเบื่อแล้วอะฉันแค่อยากเมาไม่อยากยิ้มไม่อยากขำไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนอย่างเดียวซึมซึมอย่างเดียวแล้วภาวนาให้เรื่องของเรานั้นมันจบแบบในฉากหนังคือภาวนาให้จบแบบ happy ending เอ้ยแต่หนังบางหนังมันก็ไม่ได้ happy ending เนาะมันก็จะแบบว่าตัวเด่นตัวหลักก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีหนังเรื่องนึงที่แบบว่าบูมไม่ดูเลยอะแต่แต่หว่องนั่งดูนะบูมบอกว่าตอนสุดท้ายมันไม่ได้กันอะแล้วหว่องก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ว่าทุกอย่างมันจะ happy ending นี่แต่เขาก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไงมันเป็นแค่ชีวิตวัยรุ่นช่วงนึงที่มันมีความรักอะไรเงี้ยแต่คือบูมมาทนดูไม่ได้หนังอะไรแบบเนี้ยจริงบูมชอบแบบให้จบแบบ happy ending อะแล้วบูมถามเรื่องหนังบูมจะบอกว่าเรื่องนี้จบดีป่ะเรื่องนี้จบดีป่ะถ้าจบไม่ดีก็คือไม่ดูเลย <laughs> ชอบความ spoil โอเคโอเคจบแล้วนะคะส่วน hook เนี่ยมันจะมีท่อนสุดท้ายที่บอกว่าไม่มีวิธีฉันเลย get high to the moon ก็คืออันสุดท้าย get high ไปถึงดวงจันทร์เลยก็คือไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอยากไปอยู่ดวงจันทร์เลยจะได้ไม่ต้องจะได้ลืมทุกอย่างที่บนโลกใบนี้นะคะจบไปแล้วมันก็หลายอย่างก็คืออกหักเลิกกันเลิกกันด้วยไม่ดีเลิกกันด้วยดีหรือสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราเลือกอะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ส่งบอกช่องให้บุมฟังด้วยนะคะคนไหนที่เจอซับเจอเป็นแบบนี้อยู่นะคะก็ stay with me ก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดถ้ามันไม่ดีจริงๆก็ต้องต่างคนต่างไปนะบ๊ายบาย